ทุกคนข้าวแกงปักใต้ครัวเมืองลุงจ้าทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยจะเป็นรถไฟประจวบเดินมาเส้นทางรถไฟเลยเลี้ยวซ้ายมาเลยนะหน้ารถไฟเลยก็จะเจอค่ะนี่ค่ะ ข้าวแกงใต้ร้านนี้เลิศที่สุดอันดับหนึ่งนะจ๊ะฉันขอบอกนะฮะ นี่ฮะ เลิศมากทุกคนดูสิยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ นี่ฮะวิวดีมากรถไฟเห็นไหมคะ เดินมา ดูหน้าตาน่าทานมากเลยทุกคนดูสิ มีมุมขนมหวานด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่ฮะ ดีเรามาช่วงที่คนแบบ ชุดใหญ่เพิ่งออกไปฮะทุกคน ก็เลยต้องมานั่งข้างในนะฮะจะได้เงียบๆนะครับทุกคน อันนี้ช่องรองช่องหลักช่องหลักฮะทั้งสองช่องนี้สำคัญเหมือนกันหมดเลยนะฮะทุกคน เพียงแต่ว่าพอดีมี2เบอร์มันก็เลยให้สมัครอีกช่องหนึ่งไปโดยอัตโนมัติอร่อยมากแกงใต้เมืองพัทลุง คือที่สุด คือนี่ไม่ได้พูดเวอร์นะถามเขามาตลอดทางว่า แกงใต้ที่อร่อยที่สุดอยู่ที่ไหนเขาบอกเนี่ยฮะแกงใต้เมืองลุงตรงรถไฟเลยเขาบอก นะฮะ จะบอกให้แกงใต้มีเยอะนะไปจังหวัดไหนก็เจอท่านจะบอกว่าช่องนี้ได้ไปเหยียบแล้วเนี่ยแสดงว่านั่นคือที่สุดของการที่ควรจะไปนะฮะ อืม อร่อยมาก สุดๆค่ะ กระดูกหมู ซี่โครง อร่อยแบบนี้ต้องเดี๋ยวกินไม่หมดแน่เลยเยอะอร่อยแบบนี้ต้องไปกินที่โรงแรมค่ะ เดี๋ยว take away ไปกินที่โรงแรมดีกว่า เนาะ บางคนกินข้าวเนี่ย กินสั่งเยอะๆแล้วก็กินไม่หมดแล้วก็ทิ้งกินขว้างไงเพราะเราถึงจะใช้ช้อนกลางแต่มารยาทเราควรจะกินให้หมดเพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าอร่อยจริง อร่อยมาก เดี๋ยวพาไปกิน ขอเขาใส่ถุงไปกินต่อดีไหมไอ้กู๊ดไอเดียไหม อร่อยมาก คือที่สุดฮะนี่เป็นยอดมะม่วงหิมพานต์ ยาร่วงหัวครก เลิศมาก น้ำตักเองได้เลยค่ะทุกคนอย่าน้ำ อันนี้ขาหมูชะมวงค่ะทุกคน เลิศมาก ขาหมูชะมวงอันนี้ของใต้อีกอันหนึ่งนะฮะเมนู เลิศชั้นเลิศ อร่อยมากยิ่งกินยิ่งอร่อยไม่น่าเบื่อค่ะแกงใต้ จัดจ้าน อร่อยมาก ใครอยากกินหมูหวาน เลิศมาก ไว้ หมูหวานไม่ธรรมดาทุกคน มีความเป็นนุ่มเนียนแล้วก็มีความเป็นเหมือน ไม่ใช่แค่หวานนะทุกคนมันมีความอร่อยอ่ะ เข้าใจไหม สุดยอด อร่อยจริงอ่ะทุกคน ฉะนั้นต้อง search หาทุกคนนี่ต้อง search หาใน Google ไม่เจอนะข้าวแกงปักใต้เมืองลุงเนี่ยมันทำไมไม่ขึ้นน่ะ แต่ต้องถามเขาแล้วเพราะว่าบางคนต้อง search หาดันไปติดอีกร้านนู่นร้านนี้ก็จะงงอ่ะ เพราะแกงใต้ร้านนี้เราควรจะบอกต่อให้ชาวโลกรู้ไง ไม่นั้นนะไปติดร้านอื่นเราก็เสียของถูกไหมร้านดีๆแบบนี้ต้องบอกต่อ อร่อยมาก อร่อยโคตรอ่ะ อร่อยมาก ยอดหมุยเนี่ยอร่อย หากินยากนะยอดหมุย น้ำพริกก็อร่อย อ่ะป้อน อันนี้ฮะโรงแรมมั่นรัก ดูแล้วทางจากที่นี่ไปกี่กิโล 1.8 กิโลทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินจากร้านแกงใต้ที่อร่อยที่สุดแห่งนี้นะฮะ 25 นาทีเองเดินทุกคนจะเดินชมเมืองไปด้วยไง ที่นี่ก็ไม่ไกลจากช่องเขากระจกนะฮะจากร้านทุกคน นะฮะ มีที่เที่ยวเขาเยอะอ่าวมะนาวอ่าวน้อยอ่าวประจวบทุกคนอุทยานราชภัฏหัวหินเดินเลยมานี้เลยทุกคนอย่ามัวแต่แวะหัวหินนะจ๊ะ อร่อยมากทุกคนถ้าเกิดใครมาประจวบใช่ไหมจะต้องนึกถึงอะไรก่อนหัวหินประจวบก่อนเลยทุกคนอ่าวมะนาวอ่าวน้อยใช่ป่ะ วัดห้วยมงคลก็ไม่ไกลนะทุกคนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่จำได้ไหม วัดเกาะหลักก็ไม่ไกลทุกคนถูกไหมฮะ หาดวรรณกรสวนสนบดีพัฒน์นะฮะทุกคน แต่อยากแนะนำให้ไปเขาเต่าฮะที่มีหาดไทรน้อยอันนั้นสวยมากโคตรชอบเลยทุกคนสวยจริงฮะ สุดยอด คือมีความร้อนแรงทุกคน ร้อนแรงแป๊บหนึ่งก็จะหายแล้วก็จะกินต่อได้เลยทุกคนเดี๋ยวกินต่อเรื่อยๆนะฮะ อร่อยมากเลยฮะ สุดยอด มิชลินต้องลงค่ะอย่างนี้มิชลินต้องลงค่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ มาประจวบนะฮะเลยมาเลยฮะนั่งรถไฟมาลงประจวบเดินมาประมาณ200เมตร300เมตรเองเนี่ยฮะ รถรางรถไฟเห็นไหมรถไฟเลียบขนานไปฮะ เจอร้านข้าวแกงใต้เมืองลุงทุกคน เมื่อกี้แอบถามน้องเขาชื่อน้องแอน นิสัยดีกันเองมากเลยเจ้าของร้าน ไม่หยิ่งเลยทุกคน สุดยอด คนเข้าตลอดเลยทุกคน บรรยากาศกันเองอุ้ยมันจะตัดแล้วเหรอโว้ยมันจะเต็มทุกคนมันจะตัดแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้หมดเลยทุกคนต้องไปโพสต์ที่โรงแรมแล้วถึง